เลือกได้หมดเลยจะยกเว้นแค่ที่นอนโตโต้พวกนอนโตโต้เลือกไม่ได้นอกนั้นได้ทุกอย่าง แต่ได้ช่วงด้านล่างของฉันนะเหลือแล้วก็แล้วแต่ ไม่มีเงินเหรอ ไม่มีเงินค่ะตอนนี้ ขายทียังไม่ได้ใช้อีกเหรอเจ๊ เป็นปีๆแล้วนะหลายปีแล้วนะยังไม่ใช้อีกเหรอได้ไปเนี่ย
เล่นกันเป็นหนังอินเดียเลยนะ หรือว่าดูหนังพลตาอยู่นะ สามสาวด้านหลังเยอะเลยครับ น้องๆจะ
ขอหยุดเพียงที่แบบนี้นะ อ้าวยังพร้อมยังนะ เอาจะไปไหนแล้วใช่ไหม พร้อมนะคะเรียบร้อยค่ะ สูงค่ะมาเบอร์18ที่สูงสุด ยินยอมพร้อมใจบอกแล้วหรอกว่าเบอร์18ค่ะวางได้เลย
ลองเลย ลองที่ไม่ได้คิงคอง
18ค่ะวางได้เลยนะคะใส่เบอร์ใส่ปั๊มกันเนาะแล้ว18ไปกันต่อค่ะที่หมายเลข22สุดยอดสุดยอดใส่ปั๊มใส่ตัว18 22 ค่ะสองเบอร์ค่ะวางได้เลย
ยังครับ ครับ
แล้วไปกันต่อเลยค่ะที่เบอร์21นะหมายเลข21นะ
อีก12คน ไปเรียกมา ไปยืนเรียกหน้าปากซอยมา12คน
21วางลงไปค่ะ ใครน่าสนใจนะมามากมายเดีย
ไม่งั้นกูไม่ปิดนะกูจะเปิดอยู่
แล้วไปต่อเลยค่ะที่หมายเลข12ค่ะเบอร์12ใส่ลงไปค่ะที่ช่องหมายเลข12กันได้เลยค่ะเบอร์12วางกันไปนะจ๊ะตอนนี้
เอามาจากไหนก่อน
12วางกันลงไปนะคะณขณะนี้เบอร์12และ ไหลเราก็พอมาอีกหนึ่งทีค่ะจับขึ้นมาได้หมายเลขนี้เลยเบอร์11 11ค่ะหมายเลข11ค่ะจริงเหรอยังเอาสี่มุมในกลางบัตรเอาสี่มุมในกลางบัตรจ้าตัวเองจ้ะ เอาสี่มุมในเอาสี่มุมในสี่มุมข้างไม่ได้
ไปเรียกใครดีนะอีก12คน
แล้วรอแล้วรอแล้วรอแล้วมาต่อเอาไปนี่เลยระเดียวเบอร์ 4
มาเล่นได้นะคะเดินผ่านไปผ่านมาสนใจจะเล่นไวกิ้งแวะกันได้นะ
เบอร์ 4ค่ะหมายเล
เพียงคนละ 50 บาทเท่านั้นนะคะเล่นได้นะคะยังเล่นได้อยู่นะคะ
ข 4 ยังไงแล้วเป็นยังไง
50 บาทเท่านั้นนะคะมาลองเล่นกันดูนะคะ
ไม่พอมาต่อได้15เบอร์15หมายเลข15ยาวไปเลยนะคะ ลงจะอะไรอะอะไรอะเจ๊ อะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนได้ดีตกลงเจ๊จะเอายังไง เฮ้ยโอ้22 เบอร์ 4 18 15วิ่งจ้า เออไม่เกี่ยวกับเขาหรอกมันน้องมันวิ่งก็ได้อยู่ตรงไหนเจ๊อย่ามาโทษลูก วิ่งค่ะวิ่งคนเดียวเลือกรางวัลเลย เออไอ้อ่ะก็โทษไอ้อ่ะก็โทษมันเล่นกับหนูอยู่เมื่อกี้เนี้ย อ๋อไปเที่ยวไปเที่ยวก่อนไปเที่ยวก่อนเอาไปรอบใหม่เชิญค่ะ3ใบ50 บาทต่อกันจ้ะ100 บาทได้10ใบ100 บาทได้10ใบ เจ๊ก็ไปหลอกเขาเจ๊ก็ไปหลอกเขา ได้แล้วแต่ไม่เลือก เขาหนีอ่ะเขาได้แล้วแต่เขาไม่เลือกเจ๊ก็ไปหลอกเขาอ่ะ โอ้ยช่วยจีน่าเดี๋ยวเขา